หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดจันแล้วครับผมนะครับหลังนี้นะครับประมาณเจ็ดจันแล้วนะครับ ที่ก็อยู่นะครับ ครับสวัสดีผมแม่พี่น้องครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมา <laughs> แวบๆมาที่ล่างร้านที่เปิดให้เข้าเจ้านะปรากฏว่ามัน ช่วงโควิดนะครับเขาก็เลยไม่ ยกเลิกการเช้านะครับก็เลยมาเลยเดี๋ยวหลังปึ้งเดี๋ยวตำตั้งไว้นะครับหลังร้านนะครับ ปรากฏว่านี่ครับอืม อาจจะเบลอนิดๆนี่ครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ อืม นั่น ตัวขยันดีครับผมอืม นี่ครับปรากฏว่าตัวนั้นขยันดีครับผมเลย อืม อันนี้อยู่ประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดจันแล้วครับผมนะครับหลังนี้นะครับประมาณเจ็ดจันแล้วนะครับ ที่ก็อยู่นะครับ ประมาณเจ็ดจันแล้วครับอืม ขยันกับผมหลังนี้ นะครับ อยู่เจ็ดจันแล้วประมาณนะครับ อันนี้น่าจะอยู่ย้ายมาช่วงนั้นเดี๋ยว ช่วงเดี๋ยวฝนแรงก็ว่างั้นครับผมนะครับ เดี๋ยวฝนแรงช่วงเดือน อืม ช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับน่าจะย้ายมาช่วงเดือนพฤศจิกาครับผมนะครับ อืม รังก็ถือว่าเต้าครับผมนะครับ เต้าพอสมควรประจักษ์อ่อนเยอะพอสมควรครับผม เนี่ย ต่ำ ตั้งตั้งไว้ครับผมลั่งรานครับผมปรากฏว่าก็ มันก็ก้าวอยู่พวกไม่เล่ประจักษ์โกนนะครับ กระยันหมาครับผม เห็นไหมครับว่าบินก้าวบินออกไม่กล้าไส้เลยครับผมนะครับ บินก้าวตีละสามซี่บินออกตีละสามซี่นะครับ ถือว่าป้านเลยพี่น้องเรื่องนี้ อันนี้ก็อยากให้มาชมครับว่าช่วงเดี๋ยว เดือนพฤศจิกาช่วงนั้นเดี๋ยวฝนแรงนะครับก็นี่ครับปรากฏว่ามันก็พึ่งมาเข้าอยู่นะครับประมาณเจ็ดจันแล้วรังนี้ เป็นรังผึ้งเก่าๆครับผมต่ำตังไว้ครับอืมนะครับ ป้านครับพี่น้อง ตันได้แต่ว่ากำลังรอผึ้งว่างนี้ก็ ต้อง ให้เตรียมรังไว้กับผมนะครับเพราะว่าผึ้งมาสำรวจตอนไหนเราก็ไม่รู้นะครับ ก็เลยให้เตรียมรังตั้งไว้ก่อนครับผมเพื่อว่า วันดีคืนดีอากาศแจ้งอากาศสดใสนะครับผึ้งก็จะมาใหญ่มาเข้ารังกับผมนะครับ เดี๋ยวสำหรับท่านใดที่ต้องการเลี้ยงผึ้งนะครับไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็สอบถามได้ครับผมกับทางจงวิธีคนหากินแบบบ้านๆนะครับ อันนี้เป็นการเลี้ยงผึ้งครับผม ช่วงนี้ผมจะ ทำเกี่ยวกับผึ้งเป็นส่วนมากนะครับเพราะมันเก้าเดือนมกรานะครับแล้วผึ้งจะ เริ่มที่จะใหญ่ร่างแยกร่างนะครับ พยายามรอครับมีคอมเมนต์ไลน์เข้ามา สอบถามนะครับว่าทำแบบไหนแบบไหนนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผมก็ยินดีครับผมให้คำแนะนำครับผม ไม่ได้เก่งกับผมแต่ก็ยินพอที่จะช่วยให้ บอกวิธีให้ผึ้งนั้นก้าวมาอยู่หลัง ได้ครับผมนะครับไม่ได้เก่งไม่ได้ ทฤษฎีอะไรไม่ต้องมากมายครับผมสำหรับผมนะครับเอาปฏิบัติครับผมเอาแบบบานๆนี่ ปฏิบัติกันแบบบานๆครับผมไม่ต้องทฤษฎีโน่นนี่นั่นอะไรมากมายลังไม่ต้องซ้วยครับผม ต่ำกับปี๊บต่ำกับลังโฟมต่ำกับ กลองไม้อะไรก็ได้เป็นครับผมไม่ต้องซ้วยครับผมเอาแต่น้ำผึ้งนี่ นะครับ นี่ครับ แต่สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ